สวัสดีครับ สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ จะซื้อจะขายที่ดินในเขตกรุงเทพและปริมณฑลอย่าลืมนึกถึงสุขุมบ้านและที่ดินนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่ อยากได้บ้านวิวทุ่งนานะครับสวยๆกว้างๆแบบนี้ต้องแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้เลยนะครับสองร้อยตารางวาราษฎร์อุทิศห้าสิบหกนะครับสวยแล้วก็ถูกมากนะครับแปลงนี้ยกแปลงเพียงหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทแปลงนี้เลยแปลงนี้เลยก็เข้าออกได้หลายทางด้วยนะครับเข้าทางสุวินทวงศ์ได้เข้าสุวินทวงศ์เข้าซอยสุวินทวงศ์ซอยสิบสามนะครับราษฎร์อุทิศก็เข้าได้สองซอยนะซอยห้าสิบหกกับซอยราษฎร์รัฐพัฒนานะครับ เลือกเข้าได้เลยสามช่องทางนะครับสวยๆเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแวดล้อมกันครับ นี่คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับในผังจัดสรรเนี่ยกว้างหกเมตรนะครับยกสาธารณะเรียบเรียบร้อยนะครับก็เข้าออกได้สามช่องทางนะครับช่องทางที่ใกล้ที่สุดก็คือซอยราษฎร์อุทิศห้าสิบหกนะครับก็คือวิ่งตรงเข้ามาเลยวิ่งตรงเข้ามาเลยประมาณสักกิโลครึ่งนะเลยสนามฟุตบอลมาจนมาเชื่อมชนกับคลองบ้านเกาะนะครับแล้วก็ข้ามสะพานข้ามคลองมาประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับก็จะมาถึงแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับหรือจะ ข้ามสะพานไปเลี้ยวซ้ายเลาะคลองไปนะครับก็จะไปเชื่อมกับถนนราษฎร์รัฐพัฒนานะครับก็ออกราษฎร์อุทิศได้อีกหนึ่งซอยแล้วก็ออกสุวินทวงศ์ได้ด้วยนะครับซอยสุวินทวงศ์ซอยสิบสามนะครับข้างข้างหมู่บ้านปันธิยานั่นเองครับไปเชื่อมถนนสุวินทวงศ์เนี่ยประมาณสักสองกิโลครึ่งนะครับประมาณสองกิโลครึ่งนี่เลยนะครับก็สวยๆบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามเป็นวิวทุ่งนากว้างๆเลยเดี๋ยวผมแพนกล้องวิวทุ่งนาให้ดูก่อนนะครับเรียก น้ำย่อยกันก่อน <laughs> วิวทุ่งนาสวยมากนะใหญ่มากนะแปลงนี้ร้อยกว่าไร่มั้งครับ นี่ไปถึงนู่นเลยนี่อันนี้ถนนของโครงการนะครับกว้างหกเมตรสาธารณะนะครับ นี่เลยนะครับจุดเริ่มต้นแนวเขตก็คือเสาปูนต้นนี้นะอ่า เสาปูนต้นนี้อ่ากว้างหน้ากว้างเนี่ยด้านหน้าสามสิบสามเมตรลึกเข้าไปท้ายแปลง แนว กอไผ่ต้นนั้นนะครับประมาณสักยี่สิบห้าเมตร สามสิบสามคูณยี่สิบห้านะครับที่ดินยังไม่ได้ถมนะเป็นที่นาเดิมนะครับ ก็ต่ำกว่าถนนสักหน่อยไม่ถึงเมตรนะครับนี่อ่าเดี๋ยวให้ดูพื้นนะครับ นี่พื้น ประมาณนี้นี่ไม่มีบ่อนะครับไม่มีบ่อเป็นที่นาเดิมนะครับยังไม่ได้ถมเท่านั้นเองนี่นะครับท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้าสุขุมบ้านและที่ดินนะครับใครจะไปนึกว่า <laughs> ในเขตมีนบุรียังมีวิวทุ่งนาสวยๆแบบนี้นะครับท่านใดที่ชอบ ประมาณนี้วิวธรรมชาติวิวทุ่งนาเขียวขจีแบบนี้นะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับสองร้อยตารางวาขายถูกๆกันไปเลยนะครับ ยกแปลงหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทสุดแนวเขตก็ประมาณเสาปูนต้นนี้นะ คร่าวๆก่อนอยู่ตรงนี้แหละ ผมยังหาหมุดไม่เจอแต่ถ้ามีการซื้อขายนะก่อนซื้อขายเดี๋ยวผม เอ่อเรียกเจ้าหน้าที่มารังวัดสอบเขตให้นะครับ นี่นะครับ ก็นี่สามสิบสามคูณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับหน้าแปลงหันทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆนะครับอ่าฝั่งถนนเนี่ยทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทิศดีด้วย แล้วก็เข้าออกได้หลายช่องทางนะครับก็เดินทางสะดวกสบายนะครับท่านใดที่ ชอบแนว บ้านแนวธรรมชาตินะครับ แนว อยากดูวิวทุ่งนานะครับต้องแปลงนี้ลองแวะเวียนมา ดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับร้อยสองร้อยตารางวาเอาไว้ปลูกบ้านพักอาศัยแนวธรรมชาติวิวทุ่งนาสวยๆนะครับท่านใดที่ชอบแนวนี้นะครับลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้เลยนะครับสองร้อยตารางวาราษฎร์อุทิศห้าสิบหกนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินสวยๆแนววิวธรรมชาติแนววิวทุ่งนาสวยๆแบบนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย